Good afternoon. How are you today? I'm good, I'm good, thank you. อ่ะโอเคทีนี้เรามาทบทวนเรื่อง preposition กันก่อน ดูบนกระดาน ดูบนสไลด์ preposition คือคำอะไร ถ้าเห็นคำว่า between แปลว่ามันอยู่ยังไง ครูถาม where is the ball รูปนี้ตอบว่า it is boxes อ่า boxes ถ้ารูปทางขวา the right side, where is the ball? ซึ่ง next to จะแปลว่า ถัดไป There is, there are There is, there are นะคะ จะใช้พูดถึงการมีอยู่ของบางสิ่งบางอย่าง จะพูดถึงการมีอยู่ของบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งมันใช้ต่างกันยังไง ใช้ต่างกันยังไง There is ใช้กับใคร Singular noun แปลว่ามีกี่คำนามกี่หนึ่ง แต่ถ้ามีมากกว่าหนึ่งจะใช้ there ทำไมถึงต้องเป็น there are เพราะว่ามีมากกว่าหนึ่งพอเห็นคำว่า is เห็นคำว่า is ก็รู้เลยว่ามีอยู่เท่าไหร่ แต่ถ้าเป็น are คือมีตั้งแต่สองขึ้นไป มาดู มีแบบฝึกหัดให้ทำว่าเราจะยังจำอะไรสิ่งใดได้บ้างหรือไม่ ในนี้มีทั้ง there is, there are ให้คิด และมี preposition ให้เราในใบงาน อ่ะ มีเพื่อนกี่คนมานับไป
รองเท้าแตะมีสองอันกับ
ห้องนี้มีโซฟาเด่นชัดมากคือห้องอะไร ภาษาอังกฤษคือ ภาษาอังกฤษคืออะไร Living room ข้อที่หกจนถึงข้อที่สิบอันนี้ให้สังเกตที่คำข้างหลังตรงนี้ The shelf The shelf แปลว่าชั้นวางคำข้างหน้าคือ there is แปลว่าเราต้องหาสิ่งใด เราต้องหาอะไรที่มีจำนวนเท่าไหร่ ถ้าเห็น there is แปลว่าต้องมีจำนวนเท่าไหร่หนึ่งจะที่รูป shelf อยู่ตรงนี้ อะไรมีอยู่แค่อันเดียว กระจกตำแหน่งของกระจกกับ shelf มันเป็นยังไงกัน กระจกมันเป็นยังไง กระจกอยู่ข้างบนของ ข้างบนของใคร ของ shelf คืออย่างแรก there is a ก่อน พูดถึงสิ่งที่มันอยู่ข้างบนก่อน There is a mirror ตำแหน่งเป็นยังไงตำแหน่ง ตำแหน่ง on the shelf แค่นี้ วิธีแบ่งกลุ่ม เห็นไหมนี่คือหมวกของใคร นี่ไม่ใช่ อาชีพโว้ย นี่คือหมวกของ engineer นะคะ วันนี้เราจะสวมรอยเป็นนักสำรวจแบบ engineering วันนี้เราจะได้ออกสำรวจ หรือว่าออก explore นั่นเองนะ เรื่องที่เรา spoil ไว้แล้วคือเป็นเรื่องของสำรวจขยะในโรงเรียน เดี๋ยวจะมีสิ่งนี้ให้ เป็นกลุ่มนะคะ Who got dining room คือในใบงานตัวเอง Who got dining room? Who got dining room? Raise your hand. โอเค แยกออกมาค่ะ มารวมกลุ่มกันแถวๆนี้ก่อน อันนี้คือโซนของ dining room dining room living room living room home office home office เข้ามาในโรงเรียนของเรา ถูกไหม มันจะเป็นถนนยาวๆอย่างนี้ นี่คือถนนสายหลัก เปิดมาปุ๊บ เข้าโรงเรียนมา ตรงนี้คือโดมโซนที่สามก็จะเป็นตั้งแต่อาคารสังคมจนถึงโรงอาหาร อ่ะ โซนที่สี่จะเป็น โซนที่สี่จะเป็นฝั่งนี้ฝั่งหอประชุม อ่ะ โซนที่หนึ่งนะคะจะเป็นตั้งแต่โดมหน้าเสาธงจนถึงอาคารหนึ่งที่แปลว่า ตั้งแต่ตั้งแต่รั้วโรงรถครูถนนทางเข้าก็คือถึงลานพระถึงศาลเจ้าเลย ถึงศาลตายายเลยนะอ้าวโซนที่หนึ่งแปลกประหลาดได้ไปอ้าวทุกคน โอน้อยออกร้อยออกพื้นที่ตรงนี้ให้ทำอะไร พื้นที่ตรงนี้คือให้เราวาดแผนที่ draw the map draw the map ในโซนของตัวเองนะคะ draw the map ในโซนของตัวเองให้เราเดินสำรวจนะว่าโซนของเรามีตึกอะไรบ้าง โซนของเรามีตึกอะไรบ้างนะคะ ก็ให้เดินสำรวจเอานะ ต่อไปเขาถามว่า how many buildings are there in that area? เราก็ไปสำรวจมาว่าโซนของเรามีตึกอยู่กี่ตึก อันที่เราต้องสำรวจอีกก็คือ garbage disposal garbage disposal station garbage แปลว่าอะไร ขยะไปสำรวจจุดทิ้งขยะนะคะ จุดทิ้งขยะ นี่คือ mission ในการสำรวจของเรา มีทั้งหมดกี่ mission Five. How many mission? Five. Five mission. ทีนี้บล็อกบล็อกเราต้องพูดอะไรบ้างก็ตามคำถามนี้เลย ตามคำถามนี้เลยบล็อกของเรา เราก็จะพูดว่า there is a garbage station. There is two There is a garbage station. There are two garbage station. อันนี้ให้วาดทำอะไร อันนี้ให้วาดอะไร
วาดรูปขยะ รูปขยะ
ที่ที่เราเจอนะวาดหรือเขียนก็ได้นะ โอเค Are you ready?
Yeah.
forty minutes. forty minutes.
สวัสดีค่ะ เราจะไปสำรวจโซนห้าโซนเกษตรกันนะคะ ไปค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราได้มาสำรวจบริเวณโซนอาคารเกษตรนะคะ ซึ่งบริเวณที่เราได้สำรวจของเรียนก็คือโซนเกษตรนั่นแหละค่ะ <laughs> ตอนนี้ในบริเวณมีอาคารกี่หลังนะคะ ก็จะมีแปดหลังฮะใช่ค่ะ มีแปดหลังนะคะ แถวนี้มีห้องน้ำไหมคะ บริเวณโซนอาคารเกษตรไม่มีห้องน้ำนะคะ ผู้ชม
ห้องน้ำธรรมชาติ
มีห้องน้ำแบบ outdoor มีห้องน้ำแต่ outdoor ค่ะ ไม่มีเอ่อ
ไม่มีประตู
ไม่มีไม่มีห้องน้ำก็มีแต่ outdoor นะคะ ขยะไม่ค่อยมีเลย เย้
มีอยู่หนึ่งตัวแล้วขยะ
สถานที่รีไซเคิลนะคะ แถวนี้มีสถานที่รีไซเคิลไหม
นี่อยู่หลังโรงเรียนฝั่งโน้น อยู่ใกล้ๆกับโซนเกษตรนะคะทุกคน
อยู่ฝั่งนู้นนะคะ ฝั่งนู้นไกลไกลมาก
เพราะว่ามันไกลเกิน
ใช่ค่ะ แต่ว่ามันไปไม่ได้ค่ะว่าไกลเกินไป ค่ะนะคะ มุมนี้ไม่รอด
กดกดหยุดก่อนนะกดหยุดยังกดหยุดก่อนนะกดหยุดก่อนเยอะ
ส่วนขยะที่พบได้มากที่สุดนะคะ ก็เป็นขยะประเภทพลาสติก แล้วก็กระดาษค่ะ
ขยะประเภทสีเหลืองขยะประเภทสีเหลือง
อะไรนะคะ นั่นแหละค่ะเอ๊ะตอนนี้นะคะเราก็จะไปจัดการใบงานของเรากันนะคะ ไปจัดการไปทำใบงานของเรากันนะคะในบริเวณแถวโซนเกษตร
คนละหนึ่งคำถามนะคนละหนึ่งคำถามคำถามที่หนึ่งจะจะตอบว่ายังไงก็จะเป็นนะคะ we are อยู่โซนเท่าไหร่ก็ว่าไปอ่ะ we are zone หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สมมติครูเป็นโซนที่หกแล้วกันอ่ะครูเป็นโซนที่หกนะครูโซนที่สองก็จะเป็น we are zone สอง building two ว่าไป building three building four ว่าไปกี่จุดทิ้งขยะ There are จุดกี่ recycle แล้วก็ แล้วก็เป็น we found จุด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  the most นะคะ แบ่งกันคนละหนึ่งประโยค
We are zone one is two. There is one building.
There are two restroom.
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 อะไรอีก
There are three garbage stations. There are two recycle stations.
อ่าฮะ
We found plastic the most.
โอเคเอาตบมือให้เพื่อนหน่อย Clap your hand. โชว์หน่อยซิขยะที่เจอมาเป็นยังไง มีอะไรบ้างอ่ะโชว์ชิ้นที่หนึ่ง ชิ้นที่หนึ่งอันนี้ก็คือ bottle bottle ก็คือขวดน้ำอันต่อไป อันนี้คืออะไรคะ กระป๋องภาษาอังกฤษก็คือ can อลูมิเนียม can ชิ้นที่สามที่เอามา เจออะไรอีก อันนี้ก็คือพลาสติกเหมือนกัน ส่วนสีขาวๆนั่นก็คือ มันคืออะไรคะ paper ขยะแบบ paper โอเค กลุ่มนี้ได้ขยะมาหลากหลายมาก อ้าว give a big hand กลุ่มที่เหลือทำยังไง ถ่ายคลิปตัวเองอย่าลืมโชว์ขยะของตัวเองด้วยนะจ๊ะ โอเค thank you very much thank much very you Google Drive ของเรา นะ แล้วมันก็จะมีแยกเป็นกลุ่มเนาะ พอเข้าไปปุ๊บ มันจะมีแยกเป็นกลุ่มแบบนี้ กลุ่ม one two three four five เข้าไปในกลุ่มไฟล์กลุ่มของตัวเองแล้วก็อัปโหลดลงไป เป็นไงวันนี้สนุกไหม ได้ถ่าย vlog กันไหม ฉ่ำถ่ายฉ โรงเรียนเราขยะเยอะไหมถามจริง ส่วนใหญ่เป็นขยะแบบไหน เป็นพลาสติก ส่วนใหญ่เป็นขยะพลาสติก แล้วมีขยะอย่างอื่นอีกไหมนอกจากพลาสติกมีอะไรอีก นอกจากขยะพลาสติกมีอะไรที่เราเจอเมื่อกี้
ขวด
ขวดน้ำขวดแก้วมีไหม
ไม่มี
ไม่ค่อยมีกระดาษมีไหม
มี
ก็มีบ้างแต่ส่วนใหญ่เป็น
พลาสติก
พลาสติก ซึ่งพลาสติกก็มีหลายประเภทอีก ถ้าเราไม่แยกขยะให้ถูกต้อง มันก็จะเอาไปจำกัดกำจัดได้แบบไม่ถูกต้องนะคะ เพราะฉะนั้นการแยกขยะก็เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันนะ
ทีนี้รอบที่แล้วเราสำรวจขยะไปแล้วถูกไหม เราจะมาเรียนรู้วิธีการแยกขยะแบบที่เรียกว่า P P A G อ่ะพูดตาม P P P A G ถามว่าย่อมาจากอะไรบ้าง ตัว P มีกี่ตัวไม่เห็นสามสามตัวน่าจะย่อมาจากอะไรตัว P พลาสติกแน่นอน มีอะไรอีก Paper ได้ ถ้าตัว A น่าจะย่อมาจากอะไรตัว A ตัว A น่าจะย่อมาจากอะไร ยังไม่รู้ ทีนี้มาต่อ ตัว A ข้ามไปก่อนมาดูตัว G ตัว G คิดว่าย่อมาจากอะไรตัว G ย่อมาจาก glass ซึ่ง glass แปลว่า แก้ว อ่ะ ทีนี้มาแยกทีละอัน P สุดท้ายคือพลาสติกเหมือนเดิม C สุดท้ายคือพลาสติก เหมือนเดิมแต่เป็นพลาสติกแบบ P E T หรือเราจะเรียกว่าแบบเพชร แบบเพชร แบบเพชรก็คือขวดพลาสติก ขวดน้ำบ้านเราอันหน้าตาประมาณนี้ เอาใครมีขวดน้ำอยู่ในมือเอาขึ้นมา ใครมีขวดน้ำอยู่ในมือเอาขึ้นมา มันจะมีวิธีสังเกต เพชรทำไมถึงเป็นขวดเพชร มันจะมีสัญลักษณ์เล็กๆอยู่ข้างล่าง หาให้เจอ สัญลักษณ์เล็กๆอยู่ข้างล่างมันจะเป็นรูปสามเหลี่ยม สามเหลี่ยมหน้าตาแบบนี้เป็นลูกศรโยงกันแบบนี้ หาเจอไหมในขวดเรา เจอยังส่วนใหญ่มันจะอยู่ข้างล่าง แล้วมันจะเขียนว่าหนึ่งข้างล่าง มันจะเป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้คือขวดแบบไหนคะ พี อี ที ขวดแบบไหน ขวดเพชรทำไมถึงเป็นขวดเพชร เดี๋ยวเล่าให้ฟัง แต่ก่อนอื่นหาสัญลักษณ์ของตัวเองให้เจอก่อน ขวดของเรานะคะอย่างเช่นขวดน้ำสิงจะอยู่ตรงนี้ ทีนี้การออกแบบป้ายของเรานะคะ เราจะทำการออกแบบป้าย พี พี เอ พี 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 เอ จี เพื่อรณรงค์ให้คนแยกขยะให้ถูกต้อง อันนี้คือป้ายเก่า สมมติป้ายเก่าเป็นแบบนี้ มีตัวหนังสือยาวเป็นพืชครูถามจริง ยาวขนาดนี้ ใครจะมายืนอ่าน มีไหม
ไม่มี
น่าสนใจไหมล่ะ
ไม่
ถ้าป้ายที่น่าสนใจต้องเป็นยังไง ในความคิดเรา
สั้นแต่ได้ใจความ
สั้นได้ใจความแล้วมีอะไรอีก
มีสีสัน
มีรูปมีสีสัน อ่ะที่เราจะได้ป้ายมาหนึ่งอัน ขั้นตอนแรกเราต้องมีอะไรก่อน ขั้นตอนแรกเราต้องมีหัวอะไรก่อน หัวข้อ เรามีหรือยังหัวข้อของเรา มีแล้ว ก็คือ P P P A P P P A G คือการแยกอะไรคะ แยกขยะแบบ P P P A G นะเป็นซองมาปุ๊บทีนี้ทำแบบร่าง ร่างมา ร่างมาว่าเราจะเอานี้ใส่ไว้ตรงไหนใส่สีอะไรว่าไป พอร่างมาเสร็จปุ๊บทำการเลือกทำการเลือกแบบที่ชอบ อ่าทำการเลือกแบบที่ชอบ ส่วนขั้นตอนที่สี่อันสุดท้ายก็คือ ลงมือทำอ่าอันนี้คือขั้นตอนการออกแบบป้ายแบบง่ายๆ แต่ทีนี้เรื่องการหาฟอนต์หรือการเลือกสีไม่ยาก เพราะว่าเรามีสิ่งที่เรียกว่า Canva dot com ใครเคยใช้ Canva แล้วยกมือ ใน Canva มีอะไรให้เราเลือกใช้บ้าง มีเยอะมาก มี template ให้เลือกไหม มี มีสีให้ไหม มี ฟอนต์เยอะไหม เยอะ เยอะมาก ถามว่าจะทำยังไงให้ออกมาสวยงาม Canva เป็นแค่เครื่องมือ แต่สิ่งที่จะทำให้ออกมาเป็นสวยสิ่งที่สวยงามคืออะไรคะ ความคิดสร้างสรรค์สมองของพวกเรานั่นเองนะอ่ะคุยกันเลยกลุ่มใครกลุ่มมันกลุ่มใครกลุ่มมันคุยกันเลย
ว่าอันนี้เป็นแนวตั้งใช่ไหมก็เขียนหัวข้อตรงนี้
ได้ทั้งแนวตั้งแนวนอนแล้วแต่ชอบ
ที่ห้องขาวอ่ะ ที่มันเป็นเขียวๆไล่ลงมา
อ๋อ คือเป็นหัวข้อแล้วมันก็มี
หัวข้อแล้วก็อธิบายหัวข้อก่อนไหม
หัวข้อก็คือ S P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  สาม
ข้อมูลลงมา
แต่ครูเขาบอกว่าข้อมูลเยอะมันไม่ได้
เราเอาแค่นี้ก็นี่ไงก็แค่นี้ ไม่เราไม่เราไม่ได้เขียนเยอะไง
We are zone five in school.
There are eight
There is no restroom.
There is one
There are two classrooms. We found plastic and paper in